2 Minute Money Tips by KKP.
ลงทุนแบบ DCA ดีจริงหรือไม่ ตอนที่ 1 คำว่า DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Averaging หรือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน ซึ่งมี keyword ที่สำคัญ 3 ข้อ คือ 1. ลงทุนด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกงวด 2. มีกำหนดความถี่ในการลงทุน และ 3. มีการกำหนดระยะเวลาในการลงทุนครับ ซึ่งการลงทุนแบบ DCA นั้นก็จะเน้นเรื่องความสม่ำเสมอ โดยไม่สนใจเรื่องความเคลื่อนไหวของราคา ตัดเรื่องอารมณ์ในการลงทุนออกไป ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นลงทุน ไม่มีเวลาติดตามข่าวสาร หรือเหมาะกับผู้ที่อยากลงทุนแต่รู้ว่าตัวเองเก็บเงินก้อนไปลงทุนไม่ได้สักที ก็ใช้การสร้างวินัยการออมให้กับตัวเองด้วยการลงทุนแบบ DCA เรามาดูตัวอย่างการลงทุนกันนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าคุณลงทุนในหุ้นแบบ DCA เดือนละ 5,000 บาท โดยหักจากบัญชีธนาคารทุกวันที่ 1 ของเดือน และลงทุนเป็นระยะเวลา 20 ปี เพื่อเป็นเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณ จากตารางจะเห็นว่าทุกวันที่ 1 ของเดือน คุณจะซื้อหุ้นได้ในราคาที่ต่างกันออกไป และเมื่อลงทุนผ่านไป 8 เดือนติดต่อกัน คุณจะใช้เงินลงทุนทั้งสิ้น 40,000 บาท ได้จำนวนหุ้นทั้งสิ้น 3,115 หุ้น และเมื่อคำนวณเป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยแล้ว จะอยู่ที่ 12 บาท 84 สตางค์ ซึ่งน้อยกว่าราคาหุ้นที่คุณซื้อในเดือนที่ 8 ที่ราคา 16 บาทด้วยนะครับ เมื่อนำข้อมูลมาพลอตเป็นกราฟ คุณจะเห็นว่าการลงทุนแบบ DCA แม้คุณอาจจะไม่ได้ซื้อหุ้นในราคาที่ถูกที่สุด แต่ต้นทุนถัวเฉลี่ยของคุณก็ไม่ได้สูงที่สุดเช่นเดียวกัน ยิ่งหากหุ้นที่ซื้อเป็นช่วงขาขึ้นด้วยแล้ว ต้นทุนถัวเฉลี่ยที่คุณสะสมมา ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว และในตอนที่หุ้นเป็นช่วงขาลง แม้ต้นทุนของคุณอาจจะสูงกว่าราคาตลาด แต่คุณก็จะได้จำนวนหุ้นที่มากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันครับ โดยคอนเซปต์ของ DCA นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งเงินฝาก หุ้น กองทุนรวม หรือบางครั้งเราก็ลงทุนใน DCA กันอยู่แล้ว เช่น เงินสะสมที่เราหักจ่ายในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ Provident Fund เงินลงทุนใน SSF หรือ RMF ก็ถือเป็นการลงทุนแบบ DCA เช่นกันครับ ในปัจจุบันสถาบันการเงินหลายแห่งได้อำนวยความสะดวกในการให้บริการการลงทุนแบบ DCA กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นให้บริการหักบัญชีเงินฝากเพื่อการลงทุนแบบอัตโนมัติ ที่คุณสามารถกำหนดการลงทุนได้ด้วยตัวเอง เห็นไหมครับว่าการลงทุนแบบ DCA มีประโยชน์มากเลยทีเดียว แถมยังสามารถลงทุนได้ง่าย แม้คุณจะเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาก็ตาม Money Tips วันนี้นะครับ การลงทุนแบบ DCA มี keyword ที่สำคัญก็คือ ลงทุนด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกงวด มีการกำหนดความถี่และระยะเวลาในการลงทุน โดย DCA เป็นการลงทุนแบบสะสมที่ช่วยถัวเฉลี่ยให้ต้นทุนของคุณถูกลง เหมาะกับผู้เริ่มต้นลงทุนที่ไม่มีเวลาในการติดตามข่าวสาร หรือผู้ที่ต้องการสร้างวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอให้กับตัวเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ 2 Minutes Money Tips by KKP ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ